สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการ Jackyfreestyle นะครับ ขณะนี้เราก็กำลังเดินอยู่บนสะพานกลางอ่าวสัตหีบช่วงทิวตาลเก่านะครับ ณ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถชมความสวยงามของอ่าวสัตหีบได้อย่างกว้างขวางอีกจุดหนึ่งไม่แพ้กลางอ่าวดงตาลทีเดียวนะครับ จากจุดนี้เราก็สามารถมองออกไปในมุมกว้าง สามารถมองเห็นร้านกาแฟอเมซอนที่สวยที่สุดในประเทศไทยและที่เห็นอยู่นี้ก็คือชุมชนชาวประมงเก่านะครับ เป็นชาวประมงพื้นบ้านของสัตหีบดังที่เราเคยทำคลิปมาแล้วในครั้งก่อนนะครับ เมื่อเราเหลียวมองไปทางด้านซ้ายนี้เราก็จะเห็นเรือประมงพื้นบ้านจอดทอดสมอเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ จากจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นสะพานที่ทอดยาวไปกลางอ่าวทำให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถเดินไปชมบรรยากาศที่บริเวณปลายสะพานและสามารถถ่ายรูปเก็บเป็นเรื่องราวณสถานที่แห่งนี้ตรงนี้ได้อย่างดีทีเดียวนะครับส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้ก็คือสะพานท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำนะครับ เป็นจุดที่คนนิยมไปเที่ยวกันเยอะพอสมควรและตรงนี้ก็คือชุมชนชายทะเลไทยวัดหลวงพ่ออีนั่นเองครับผมจากจุดนี้เมื่อเรามองออกไปตรงหน้านั้นก็จะเป็นที่ท่าจอดเรือน้ำลึกนะครับ ท่าจอดเรือน้ำลึกจุดนี้จะเป็นจุดที่จอดเรือขนาดใหญ่ทั้งเรือรบของทางราชการและก็เรือสินค้าที่มีระวางขับน้ำขนาดหลายๆพันตันรวมทั้งเรือหลวงจักรีนฤเบศรก็จอดที่นี่เช่นเดียวกันและจากจุดที่เรายืนอยู่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นอ่าวสัตหีบดั้งเดิมที่มีเรือประมงมักมาจอดทอดสมอพักผ่อนกันก่อนที่จะออกเดินทางไปในทะเลในช่วงบ่ายและเย็นค่ำนะครับ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้ก็คือเกาะพระซึ่งแต่เดิมนั้นก็จะเป็นหน่วยบัญชาการของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือนสรหรือที่เราเรียกว่าหน่วยบัญชาการของมนุษย์กบนั่นเองนะครับ สมัยนี้ก็ได้มีการโยกย้ายออกไปบางส่วนแล้วนะครับ ส่วนทางด้านขวามือที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นที่ตั้งของท่าเทียบเรือแหลมเทียน แล้วก็จุดที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นชุมชนชาวประมงพื้นบ้านเดิมของชาวสัตหีบนั่นเองนะครับซึ่งเราก็เคยมาถ่ายทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วณที่แห่งนี้ก็จะมีบางวันนะครับที่อาหารทะเลขึ้นมาจากเรือประมงขนาดกลางนำมาส่งให้พ่อค้าแม่ค้าบางส่วนนำไปแช่แข็งแล้วก็เตรียมไปจำหน่ายในลำดับต่อไป นอกจากนี้ณจุดนี้ก็ยังเป็นอู่ขนาดเล็กนะครับไว้ซ่อมเรือที่ชำรุดนะครับเรือที่มีขนาดไม่ใหญ่มากก็จะมาซ่อมกันที่นี่ และที่กำลังจะชี้ให้เห็นอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนนะครับเป็นร้านคาเฟ่อเมซอนที่สวยที่สุดในประเทศไทย ทั้งนี้เนื่องจากว่าเราสามารถเข้าไปนั่งทานกาแฟพร้อมกับชมวิวทะเลสวยๆได้พร้อมๆกันณจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมเข้าไปรับประทานกาแฟร้านนี้กันมาก ครับและก็จุดสุดท้ายจะชี้แนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักก็คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่แห่งหนึ่งคู่บ้านคู่เมืองของสัตหีบมาช้านานนั่นก็คือศาลเจ้าแม่แหลมเทียนนะครับ ซึ่งเราทำเครื่องหมายชี้ให้เห็นไปแล้วนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการมารู้จักกับจุดชมวิวท้องทะเลสัตหีบอีกจุดหนึ่งหวังว่าเพื่อนๆและท่านผู้ชม คงมีความสุขจากการได้ชมบรรยากาศของท้องทะเลสัตหีบณจุดนี้กับการได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆบนท้องถิ่นแห่งนี้นะครับก่อนจากการฝากเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของช่องรายการ Jackyfreestyle ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีมีความสุขมากๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ